ตัวแรกเป็นตัวที่น่าสนใจครับเพราะว่า มันเป็นสารสกัดจากพืช
อืม
นะครับ หลายคนเรียกชื่อมันว่า CBD
CBD ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วชื่อเต็มๆมันคือ cannabidiol นะครับ แล้ว cannabidiol เนี่ยเป็นสารสกัดจากกัญชงก็ได้จากกัญชาก็ได้
กัญชาก็ได้
นะครับสารสกัดตัวนี้เนี่ยเอามาใช้ในการรักษาแล้วนะครับเอามาใช้ในการข้อดีของ
ครับ
CBD เนี่ยคือช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงภูมิคุ้มกัน
อืม ครับ
นะครับเอามาใช้ในการรักษาโรคลมชักได้
ครับครับ
เอามาใช้ในการรักษาโรคหลายๆอย่างได้
อืม
มีการขึ้นตำรับยา
ครับ
นะโดยองค์การเภสัชแล้ว
ครับ
นะครับอยู่ในประเทศไทย
อืมอืมอืม
นะครับแล้วเราก็มีกระบวนการปลูกมีกระบวนการต่างๆเกิดขึ้นมากมายขนาดนี้อยู่เลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น CBD เนี่ย มีคุณสมบัติ2อย่างที่สำคัญมากที่เกี่ยวข้องกับโควิด
ครับ
นะครับ ข้อที่1เลย คือมีงานวิจัยที่พบว่ามันสามารถป้องกันการเข้าเซลล์ได้ นะครับอัน
อืม
นั้น ก็ลดการเข้าเซลล์หมายความว่าไวรัสมันต้องเข้าเซลล์ถึงสร้างปัญหานะครับถ้ามันลดการเข้าเซลล์ได้มันก็สร้างปัญหาได้ลดลง
ครับ อืม ครับ
แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นอีกไม่ใช่ที่การเข้าเซลล์นะหมายความว่าจริงๆหลายท่านอาจจะ ไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆโควิดที่เป็นเยอะเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะติดเชื้อ
อืม
นะผมพูดเสมอนะเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติต่างหาก ที่เกิดที่เขาเรียกพายุ cytokine
อืม
storm หรือว่าใช้คำว่าพายุสารอักเสบก็ได้
อืมครับครับครับ
นะพอมีการกระตุ้นจากไวรัสให้เกิดพายุสารอักเสบเนี่ย
อืม
สารอักเสบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละหรือภูมิคุ้มกันที่เกินพอดีของเราเองเนี่ยแหละ ไปทำลายเส้นเลือดผนังเส้นเลือดทำให้เกิดการอุดตันเส้นเลือดทำให้เลือดไหลไปที่ถุงลมปอดไม่ได้ทำให้ออกซิเจนตก
อืมอืม ครับ
นะครับ
อืมอืมอืม
CBD เข้าไป ลดภาวะอักเสบรุนแรงนี้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติข้อที่2ของ CBD
อืมอืม ครับ ครับ
ทำให้เราคิดว่าตัวนี้มีคุณสมบัติที่น่าสนใจ
อืมอืมอืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถ ใช้ได้หลายวิธีนะครับ
ครับ
ทั้ง หยดใต้ลิ้นก็ได้นะครับทั้งกินก็ได้หรือสูบก็ได้ นะฮะซึ่งถ้าสูบเนี่ยทุกคนเข้าใจก็คือว่ามันจะไปที่ปอดเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะไป protect อยู่ตรงนั้นเลยในกระบวนการที่เชื้อจะเข้ามาแล้วก็เลยมองว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจมากในการที่จะ
ครับ ครับ
นำมาใช้ในการวิจัยพัฒนาต่อ
ครับ
นะครับเพื่อดูว่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่าอันนั้นคือตัวแรกที่เราเลือก
ครับ ตัวแรกนะฮะ CBD
ครับ Magnesium เป็นเกลือแร่เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับเป็นแร่ธาตุที่คล้ายๆกับแคลเซียม
ครับ อ่าฮะ
นะเวลาที่เราพูดถึงกระดูกเนี่ยเราจะบอกว่าเรากินกระดูกกินแคลเซียมบำรุงกระดูกความจริงแล้วถ้าจะบำรุงกระดูกดีๆต้องทั้ง
ครับ
Magnesium และแคลเซียม
อืมอืม
เพราะทั้งสองตัวนี้มีส่วนในกระดูกเยอะมาก
ครับ
นะครับแต่ว่า Magnesium ทำอย่างอื่นด้วย
อืมอืมอืม
นะครับ Magnesium ช่วยในกลไกต่างๆของร่างกายเสมือนกับเป็นตัว ภาษาเขาเรียกว่าเป็นตัว catalyst ก็คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับของ ปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายประมาณ 325 ปฏิกิริยา แต่ว่าตัวที่พัฒนาขึ้นมาต่อจาก Magnesium เป็นนวัตกรรม
เป็นนวัตกรรม เป็นนวัตกรรม
อันนี้ เราเรียกต่อว่าเป็น Magnesium Antisense
อ๋อ antisense
ฮะแปลว่ามันมี ขยักขึ้นมาต่อไม่ใช่ Magnesium เฉยๆละ
อืมใช่
นะเป็น antisense ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
นี่คำถามแรกเลยคือ antisense มันคืออะไร
ครับ
นะครับ antisense จริงๆเป็นแนวทางที่มีการพัฒนาในโลกนี้นะครับมาประมาณ 20 ปีแล้ว
ครับ
นะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ แต่เป็นการทำอะไรเป็นการสังเคราะห์สารพันธุกรรม นะครับ ที่มีรหัสตรงกับสารพันธุกรรมเป้าหมาย
เช่นโควิด
ฮะคือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
คือในแนวทางของ antisense เนี่ย
ครับ
สมมุติเรามีเป้าหมายอยู่แล้วเราต้องการจะไปปิดสวิตช์มันเราก็ต้อง สังเคราะห์ให้มันรหัสล็อกตรงกัน
ครับ
นะเพื่อไปเปิดปิดสวิตช์ยีนตรงนั้น
ครับ
นะขึ้นไว้เราจะ attack ไปที่ยีนตรงไหน
อ่าฮะ
นะมันจะมีความจำเพาะเจาะจงสูงมาก
ครับ
นะครับ แนวทางนี้เนี่ยมีที่พัฒนามาเยอะแยะมากมายใช้มานะครับแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้เป็นที่ยอมรับ นะครับ ทั้งที่มีประสิทธิภาพดีนะครับมีการเอามาใช้ในการรักษาไวรัสหลายชนิด
อืมอืม ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ด้วย
อืมอืม
นะเช่นไซโตเมกาโลไวรัสหรือไวรัสอื่นๆนะครับปัญหาคือเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็น antisense ระบบปกติ
อืมอืม
จำเป็นจะต้องสังเคราะห์ สารพันธุกรรมขึ้นมา
ครับ
เสร็จแล้วก็ ใช้ทันทีเพราะสารพันธุกรรมเนี่ยถ้านึกถึงสภาพจะเป็นเส้นยาวๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นเหมือนโซ่วงโซ่
ใช่ห่วงโซ่เนี่ยเป็น double strand ครับแต่ว่าถ้าเป็น antisense จะเป็น
อ่าอ่า
single strand
อ๋อครับ
ซึ่งยิ่งเปราะบางอีก
ครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะหักง่ายมันจะไม่เสถียร
อืม ครับ
แล้วมันก็จะต้องใช้โดยการฉีดเท่านั้นนะทานไม่ได้เพราะถ้าทานปุ๊บไอ้ตัวนี้จะถูกย่อยสลายด้วย
น้ำย่อย
น้ำย่อยทันทีสิ่งที่เราทำเนี่ยก็เอาแนวคิดอันนี้มาพัฒนาต่อยอดมาทำเป็นเบ้าหลอมโดยที่หาวิธีในการที่จะหล่อหลอม ระดับนาโนนะซึ่งอันนี้เขาเรียกว่า
อืม
molecular imprinting
อ๋อ
นะครับโดยการที่ทำให้รูปทรงของผลึกของ Magnesium มีลักษณะคล้ายคลึงกับรูปทรงของสารพันธุกรรมตั้งต้นที่เป็นเบ้า
อ๋อ
หลอม
อ๋ออ๋อ
นั้นพอเราทำตรงนั้นได้แล้วทำให้ Magnesium ผลึกอยู่ตกผลึกอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็มีความคงทนมีความเสถียรมากนะครับ แล้วก็เนื่องจาก Magnesium ไม่ถูกย่อยสลายผลึก Magnesium ไม่ได้ถูกย่อยสลายโดยน้ำย่อย นะครับมันก็ทำให้สามารถใช้โดยวิธีการทานได้
ครับ
ก็สะดวกง่ายขึ้นแล้วก็ คือได้ประสิทธิภาพของ antisense แต่ว่าถูกลง แล้วก็ใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
จะได้ขึ้น
ก็เลยเป็นที่มาของ Magnesium Antisense ทีนี้
อืม
ในเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็ดีไซน์ นะครับ สารพันธุกรรม ที่จะไป attack สารพันธุกรรมของโควิด
ครับ
นะ ต้องเรียนว่าเชื้อโควิดเนี่ยมีรหัสพันธุกรรมอยู่ประมาณ 30,000 ตัวอักษร ตลอดนะ30,000 ตัวอักษรเนี่ยมียีนประมาณ 10 กว่ายีน นะ spike protein ที่เราได้ยินกันเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาที่เรา attack เนี่ยเราจะ attack ที่ spike protein จะเป็นอย่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่
อืม
spike protein เนี่ยเขากลายพันธุ์
ครับ
มันก็ทำได้ไม่ดี
อืม
นะ สิ่งที่เราทำเนี่ยเรา attack ที่ยีนของไวรัสเนี่ยประมาณ คือตลอดแนวหมายถึงว่าเราใน30,000
ครับ
รหัสพันธุกรรมเนี่ยเรา attack ประมาณ 3,000 แต่
ครับ ครับ
3,000 นี้กระจายตลอด ทั้งจีโนมของไวรัสนะครับ
ครับ
เทียบได้กับว่าสมมุติว่าไวรัสมีแขนมีขาเนี่ยเราไม่ได้เล็งเฉพาะหัวใจ เราเล็งมันทุกส่วนเลยซึ่งเวลาที่เราเล็งทุกส่วนเนี่ยเหมือนกับยิงลูกปรายครับ
อืม ใช่
ยังไงก็ตามก็โดนสักจุดหนึ่ง
อืมอืมอืม
หลบไม่ได้
ลูกซองมา
เพราะฉะนั้นพอเป็นงั้นปุ๊บเนี่ยไวรัสก็อ่อนแรง
ครับ
นะทำให้ไม่สามารถที่จะดิ้นหนี ภูมิคุ้มกันได้
ครับ
นะครับ